บทที่ 76 คาถาชนะมาร เมื่อได้สรงน้ำชำระร่างกายแล้วท่านพระครูก็สดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้น ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทาง ไม่มีหลงเหลืออยู่ ครองผ้าสามผืนเรียบร้อยแล้วจึงเดินกลับไปยังโคนไม้ว่า หลวงพ่อดำยังนั่งอยู่ในท่าเดิมซึ่งถ้าเป็นคนธรรมดาก็ต้องเปลี่ยนท่านั่งหลายครั้ง เนื่องจากทนกับความเมื่อยขบไม่ไหว บัดนี้สมภารวัดป่ามะม่วงรู้แล้วว่าภิกษุรัตตัญญูองค์นี้ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาสามัญ จริงอยู่ร่างกายของท่านจะประกอบขึ้นด้วยขันธ์ห้าเฉกเช่นคนทั่วไป หากก็เป็นขันธ์ห้าที่บริสุทธิ์หลุดพ้นเป็นอิสระจากความเกิดแก่เจ็บตายจึงดูเหมือนว่าสามารถดำรงอยู่ในสภาพเดิมได้ แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม และหากเป็นเช่นพระอุตระจริง ก็แสดงว่าอายุของท่านในเวลานี้จะต้องมากกว่า 2,300 ปี กราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้ง และนั่งในที่อันสมควรแล้ว ภิกษุวัย 45 จึงถาม หลวงพ่อจะเดินธุดงค์คืนนี้หรือว่าจะรอให้สว่างเสียก่อนครับ ทำไมต้องรอให้สว่าง จะได้อาศัยแสงอาทิตย์ส่องทางครับ เราไม่ต้องการแสงของดวงอาทิตย์ เธอจำไว้นะ นักปฏิบัติไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์เป็นเครื่องส่องทาง แสงแห่งปัญญานั่นแหละต่างหากที่ส่องสว่างให้เขาเดินทางไปถึงจุดหมายได้ พระพุทธองค์ตรัสว่านัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เธอเห็นด้วยไหม เห็นด้วยครับหลวงพ่อ เพราะสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสล้วนเป็นสัจธรรม และเชิญชวนให้มาพิสูจน์ได้ทุกเมื่อ ถ้าผมไม่เห็นด้วยก็เท่ากับผมไม่เชื่อในพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคต ที่เรียกว่าตถาคตโพธิสัตธานะสิครับ เหตุผลหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงได้พระนามว่าตถาคต ก็เพราะทรงมีพระวาจาที่แท้จริง คือพระดำรัสทั้งปวงนับแต่ตรัสรู้จนเสด็จดับขันธปรินิพพาน ล้วนเป็นสิ่งแท้จริงถูกต้อง ไม่เป็นอย่างอื่น แล้วไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อหรือไม่เชื่อของผู้ใด ไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่พระองค์ตรัส และสิ่งที่พระองค์สอนก็จริงอย่างนั้นไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ถูกกำจัดด้วยกาลเวลา คำสอนของพระพุทธองค์คนมีปัญญาเท่านั้นที่จะเข้าใจ ด้วยเหตุนี้ พระพุทธศาสนาจึงได้ชื่อว่าเป็นศาสนาแห่งปัญญา พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับปัญญามากเหลือเกิน เช่นตรัสว่าปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นดวงชวลาในโลก หลวงพ่อเห็นด้วยไหมครับ คราวนี้ลูกศิษย์เป็นฝ่ายถามบ้าง ใช่ คำถามเดียวกับที่อาจารย์ใช้ เธอมีเหตุผลอะไรจึงคิดว่า เราจะไม่เห็นด้วยล่ะ แทนคำตอบอาจารย์กลับถาม ผมยังไม่ได้คิดว่าหลวงพ่อจะไม่เห็นด้วยนี่ครับ คนเป็นศิษย์แย้ง ไม่คิดแล้วถามทำไม ผมก็ถามไปอย่างนั้นเองครับ ตกลงว่าหลวงพ่อจะออกธุดงค์คืนนี้เลยหรือเปล่าครับ ถูกแล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ เรายังมีเรื่องจะต้องบอกกล่าวให้เธอทราบ การธุดงค์ครั้งนี้เป็นการฝึกขั้นอุกฤษสำหรับเธอ เพราะเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการ เราจึงต้องให้เธอเข้าผลสมาบัติ7 วัน ก่อนที่จะเดินทางพบเราที่นี่ แต่ถึงกระนั้นก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆอีก เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเธอเอง และอย่างที่ได้บอกแล้วว่า เราดลใจให้เธอมาหาหลวงพ่อเดิม เพื่อจะได้เรียนวิชาคชศาสตร์ นอกจากวิชาคชศาสตร์แล้ว เธอยังได้วิชาย่นระยะทางมาอีกด้วย ซึ่งสองอย่างนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเธอในการธุดงค์หลวงพ่อพูดอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อเดิม ที่ท่านพูดกับผมว่า เจ้าต้องเรียนวิชาคชศาสตร์ ถ้าไม่เรียนเจ้าต้องตาย ผมนึกว่าท่านขู่ผมเล่น พอมาฟังหลวงพ่อผมก็เข้าใจว่าที่ท่านพูดนั้นจริง ไม่ใช่ขู่แต่อย่างใด แต่ผมขอสารภาพว่าผมชักจะลืมไปบ้างแล้ว เพราะไม่ได้ใช้ส่วนวิชาย่นระยะทางผมใช้บ่อย จึงไม่ลืม ลืมก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะช่วยทบทวนให้ เธอปัญญาดีทั้งความจำ เป็นเลิศ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น เอาละไหนลองบอกมาสิว่าหลวงพ่อเดิมสอนวิชาคชศาสตร์อย่างไรบ้าง ผมจำไม่ค่อยได้แล้วครับหลวงพ่อ แต่ที่ไม่ลืมก็คือท่านเล่าให้ผมฟังว่าช้างคู่บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้น มาจากบ้านพลานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชร นายพลานไปล่าสัตว์ได้ลูกช้างมาตัวหนึ่ง ลักษณะดี จึงนำมาถวายสมเด็จพระธรรมราชา พระราชบิดาในสมเด็จพระนเรศวร ขณะนั้นสมเด็จพระนเรศวรยังทรงพระเยาว์ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงพระราชทานลูกช้างแด่พระโอรส และเมื่อสมเด็จพระนเรศวรเสด็จขึ้นครองราชย์ ก็ได้ทรงช้างเชือกนี้เป็นช้างคู่พระบารมี และเธอรู้หรือเปล่าว่าช้างเชือกนี้มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองมาก สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับมหาอุปราช ทรงได้ชัยชนะก็เพราะช้างช่วย ช่วยอย่างไรหรอครับ หลวงพ่อเดิมไม่ได้เล่าให้ฟังหรอกหรือ ไม่ได้เล่าครับ แล้วอยากฟังไหม อยากครับ ถ้าอยากก็จะเล่าให้ฟัง คืออย่างนี้ ขณะที่สมเด็จพระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับมหาอุปราชาอยู่นั้น ช้างพระที่นั่งเกิดเสียหลัก เลยถอยหลังไปชนต้นพุทรา ถ้าไม่ชนต้นพุทราก็คงแย่เหมือนกัน แต่พอได้ต้นพุทราเป็นหลัก จึงใช้หลังยันต้นพุทราไว้ แล้วพุ่งใส่คู่ต่อสู้ สมเด็จพระนเรศวรทรงใช้โอกาสนี้ สอดพระของง้าว เข้าใต้พระกัญชะของพระมหาอุปราชา แล้วทรงกระชากอย่างแรง จนพระสอขาดสะพายแล่ง และประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าทรงฟันด้วยพระของง้าว จะฟันได้อย่างไร นี่ถ้าเกิดเขาอนุญาตให้เธอแก้ประวัติศาสตร์ อย่าลืมแก้ตรงนี้ด้วยนะ เพราะของง้าวด้ามยาวออกอย่างนั้น จะใช้ฟันจนคอขาดเป็นไปไม่ได้อ๋อยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เธอควรรู้ไว้ คือสมเด็จพระนเรศวรทรงชนะศึกสงครามทุกครั้ง ก็เพราะพระองค์ทรงสวดคาถาชนะมาร เธอรู้จักคาถาชนะมารหรือเปล่า คือชัยมงคลคาถา ทั้ง8บทที่ขึ้นต้นว่าพาหุงสหัส ใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เธอรู้ไหมว่าใครเป็นผู้รจนา ไม่ทราบครับ ใช่ภิกษุชาวลังกาหรือเปล่าครับ เพราะบทสวดนี้ไทยได้มาจากศรีลังกา ใครว่าศรีลังกาได้ไปจากไทยต่างหาก นี่แสดงว่าเธอรู้ไม่จริง แต่เอาเธอเรายังไม่บอกเธอตอนนี้ เอาไว้ปีพุทธศักราช 2529 เธอจะได้พบกับผู้รจนาบทนี้ ท่านเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้รจนาขึ้นไว้ ให้สมเด็จพระนเรศวรทรงสวดเป็นประจำ เพื่อจะได้รบชนะ สมเด็จพระนเรศวรไม่เคยแพ้ทัพด้วยคาถา8บทนี้ เธอจดจำไว้เลยนะว่า ปีพุทธศักราช 2529 เธอจะได้พบกับพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวร ภิกษุวัย 45 จึงหยิบกระดาษและดินสอออกมาจากย่ามอีกครั้ง ทว่าแสงนวลของดวงจันทราไม่สว่างพอที่จะมองเห็น ท่านจึงจุดไม้ขีดก้านหนึ่งขึ้น เมื่อจดเสร็จไม้ขีดก้านนั้นก็ไหม้หมดพอดี มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะบอกเธอ จะจำหรือจะจดไว้ก็ตาม คือในปีพุทธศักราช 2535 ช้างของสมเด็จพระนเรศวรมาอยู่ที่วัดเธอ ท่านพระครูยังไม่ได้เก็บสมุดดินสอในย่าม จึงจุดไม้ขีดขึ้นอีกก้านหนึ่ง แล้วจัดการจดบันทึกไว้เป็นหลักฐาน มิใช่ไม่เชื่อ ในสิ่งที่หลวงพ่อในป่าพูด หากต้องการจดไว้กันลืม และจะได้นำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในวันข้างหน้าด้วย เอาละทีนี้ก็มาทบทวนวิชาคชศาสตร์ที่เธอร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม เพราะคืนนี้เราจะธุดงค์ไปในป่าดงพญาเย็นด้วยกัน เธอรู้ว่าป่าดงพญาเย็นไหมล่ะ รู้จักครับหลวงพ่อ ถ้ารู้จักก็ลองบอกมาสิว่าเมื่อก่อนป่าแห่งนี้ชื่ออะไร และทำไมจึงมาเปลี่ยนเป็นดงพญาเย็น เห็นพระครูตอบไม่ได้ด้วยไม่เคยได้ยินไม่ได้ฟังมาก่อน ครั้นจะตอบตามตรงว่าไม่รู้ก็เกรงว่าจะถูกหลวงพ่อในป่าตำหนิติเตียน จึงจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วย แล้วเห็นหนอก็ส่งคำตอบให้ในวินาทีนั้น ครั้นตอบหลวงพ่อดำว่า แต่เดิมดงพญาเย็นมีชื่อว่าดงพญาไฟ ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์พระองค์ที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรี ทรงดำริว่าชื่อพญาไฟฟังดูร้อนและน่าพลั่นพลึง จึงทรงเปลี่ยนมาเป็นพญาเย็น ให้ฟังดูร่มเย็นและไม่น่ากลัว ป่าดงพญาไฟจึงกลายมาเป็นดงพญาเย็นนับแต่บัดนั้น ผมตอบคำถามหลวงพ่อแล้วนะครับ ดีมาก ถึงเธอจะใช้เห็นหนอช่วยตอบเราก็ไม่ว่าอะไร ดีสิอีกถ้าเธอรู้จักใช้ อย่าลืมนะว่าเห็นหนอนั้นมีค่าหลายร้อยหลายพันล้าน หรือถ้าจะพูดให้ถูกกว่านั้นก็ต้องว่าเห็นหนอหาค่าบ่มิได้ หาค่าบ่มีได้ก็แปลว่าไม่มีค่าสิครับหลวงพ่อ ท่านพระครูตั้งใจยั่วเย้า ตามใจ ถ้าเธอเข้าใจอย่างที่พูดก็ได้ แต่เราก็รู้ว่าจริงๆแล้วเธอรู้ หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ ก็เราใช้เห็นหนอเหมือนกับเธอนั่นแหละ เห็นหนอคือปัญญา นี่เราหมายถึงเห็นหนอที่เป็นของแท้เท่านั้นนะ หมายความว่าเห็นหนอมีทั้งของแท้และของเทียมเหรอครับ คราวนี้ท่านไม่รู้จริงๆ ถูกแล้ว มันเป็นธรรมดาของโลกนะ มีของแท้ก็ต้องมีของเทียม เหมือนหลวงพ่อทวดก็ต้องมีหลวงพ่อเทียบ หลวงพ่อเทียม ต่อไปในวันข้างหน้า พระเทียบจะเต็มวัดเต็มวาเลยละ ทั้งสมภารและลูกวัด เป็นพระเทียมทั้งนั้น พระแท้จึงหายาก แต่เธอจำไว้อย่างหนึ่งว่า อะไรที่หายากสิ่งนั้นย่อมมีค่ามหาศาล ไม่จริงเสมอไปกระมังครับหลวงพ่อ อย่างขี้ฟันเสือเนี่ยหายาก แต่ก็ไม่เห็นมีค่า เพราะไม่มีใครเขาต้องการ ขายก็คงไม่มีใครซื้อ ลูกศิษย์แซงไม่เห็นด้วยกับอาจารย์ แท้จริงตั้งใจยั่วเย้า อย่าเพิ่งชักใบให้เรือเสีย หลวงพ่อดำปราม ท่านพระครูเลยยิ้มเขินๆ อยู่ในความมืดแต่ไม่มิด เพราะมีแสงนวลของดวงสสิธรสาดส่องลงมาจากฟากฟ้า เบื้องบูรพาทิศ เรากำลังจะบอกเธอว่าเห็นหนอ นี้เป็นของแท้คือตัวปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมเป็นสัญญา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า เมื่อไรเป็นของแท้ เมื่อไรเป็นของเทียม ถามเพื่อทดสอบ ภูมิรู้และภูมิธรรมของอาจารย์ เอาละ ทั้งที่เรารู้ว่าเธอถามมาก็เพื่อทดลองภูมิเรา อันที่จริงเธอทราบคำตอบแล้ว แต่เราก็จะแกล้งโง่ เธอจำไว้นะ เวลาไปสอนลูกศิษย์บางครั้ง เธอก็ต้องทำแกล้งโง่ ถึงเธอจะรู้หมดทุกเรื่อง ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนอื่นเขารู้ว่าเธอรู้ โบราณสอนไว้ว่า โง่บ่เป็นบ่เป็นใหญ่ ฉะนั้นเธอต้องโง่เป็น เพราะในวันข้างหน้า เธอจะได้เป็นใหญ่ ผมจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเหรอครับ ศิษย์ไม่วายยั่ว เธอจะเป็นใหญ่ยิ่งกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีกเอาเถอะเมื่อถึงเวลาเธอก็จะรู้เอง แต่ตอนนี้เธอต้องฝึกอบรมศีลสมาธิปัญญาให้แก่กล้า ที่ภาษาพระเรียกว่าอบรมกายจิตให้ถึงพร้อม เพื่อที่จะได้เผชิญกับปัญหาในวันข้างหน้าในอนาคต ภัยบ่อนเบียนพระศาสนาจะมีมากขึ้น หากภิกษุซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษาพระศาสนา ไม่อบรมกายจิตให้ถึงพร้อม ก็จะขจัดปัดเป่าภัยให้พระศาสนาไม่ได้ เธอจะต้องเตรียมพร้อมท่านย้ำ ครับ ผมจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำเพราะผมคิดและตัดสินใจแน่วแน่แล้ว ว่าทั้งชีวิตผมอุทิศให้กับพระศาสนา หลวงพ่อต้องอยู่กับผมนะครับ หากผมมีปัญหาหนักหนาสาหัสอะไร ที่ผมไม่สามารถแก้ได้ หลวงพ่อโปรดเมตตาช่วยผมด้วย ต้องช่วยอยู่แล้ว เราไม่เคยทอดทิ้งศิษย์ จำไว้ว่าถ้าเธอต้องการพบเรา ก็ให้เข้าผลสมาบัติแล้วเราจะมาช่วย ทุกวันนี้เราช่วยอยู่นะเพียงแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราช่วยอย่างไร เวลาที่คนดีตกทุกข์ได้ยากเราจะช่วยทุกครั้ง แล้วคนชั่วล่ะครับ หลวงพ่อไม่ช่วยเขาบ้างหรอครับ คนชั่วเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา คนพวกนี้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเขาไม่เชื่อเราไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ถึงพระพุทธเจ้าจะมาโปรด เขาก็จะไม่ฟังเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นครับ เพราะกรรมน่ะสิ เธอรู้ไม่ใช่หรือ เมื่อพระพุทธองค์ทรงบรรจุจุตูปปาตญาณทรงได้ทิพจักษุ เห็นปวงสัตว์เวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ ตามอำนาจแห่งกรรม เธอจึงเปล่งอุทานว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ที่เธอต้องมาเดินธุดงค์ก็เป็นเพราะกรรมอันนั้น แต่เป็นกรรมดี ภิกษุผู้มีวัยคงที่กล่าว น้ำเสียงของท่านนุ่มนวลชวนฟัง หากแฝงไว้ด้วยอำนาจลึกลับ ผิดจากคนธรรมดา สมภารวัดป่ามะม่วงฟังอย่างดื่มด่ำเพลิดเพลิน ดุจได้ย้อนอดีตเข้าไปอยู่ในยุคพุทธกาลนั้นเทียว หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลยนะครับ คำถามอะไร ก็เมื่อกี้นี้หลวงพ่อบอกว่าเห็นหนอ มีทั้งของแท้และของเทียม ผมจึงเรียนถามว่า เราจะทราบได้อย่างไร ว่าเมื่อไรมันเป็นของแท้เมื่อไรเป็นของเทียม หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบผมเลยครับ ศิษย์ช่วยทบทวนความจำ ถ้าเธอเป็นเรา เธอจะตอบว่าอย่างไรล่ะ ผมไม่กล้าเป็นหลวงพ่อหรอกครับ สำนวนหนังจีนเขาว่ามีบังอาจ ผมมีบังอาจครับ สมมุติว่าเธอเป็นก็แล้วกัน ผมไม่ชอบสมมุติครับ ชอบปรมัตถ์ ศิษย์แซงตอบให้วกวน เธอไม่ชอบสมมุติ แต่เธอก็อยู่ในโลกสมมุติ ลองพิจารณาดูซิ โลกนี้มีอะไรแท้จริงบ้าง เธอคิดถูกที่ชอบปรมัตถ์ แต่อย่าลืมว่า ถ้าเราเข้าถึงปรมัตถ์ได้ ก็ต้องผ่านสมมุติก่อน ฉะนั้น เธอตอบคำถามได้แล้ว ผมไม่มีทางเลือกเลยเหรอครับ ก็นี่แหละทางเลือกของเธอ เป็นทางเลือกที่เราเป็นคนเลือกให้ ฉะนั้นรีบตอบมาเสียดีๆ ถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องตอบเสียแล้ว คือผมมีความเข้าใจตรงกับหลวงพ่อที่ว่า เห็นหนอ ที่เป็นของแท้นั้นก็คือตัวปัญญา ซึ่งเป็นดังแสงสว่างส่องทางที่มืดมิด ด้วยอวิชชาให้แก่เรา เราจะรู้ว่ามันเป็นของแท้ก็ต่อเมื่อ เราเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญา ส่วนเห็นหนอที่เป็นของเทียมนั้นเป็นสัญญา เกิดขณะที่เราเจริญสมถะ ซึ่งจะมาในรูปของนิมิตต่างๆ อย่างคนที่นั่งแล้วเห็นนรก เห็นสวรรค์ เห็นอะไรต่อมีอะไร ไปเปลอะไปหมด แล้วก็เที่ยวไปคุยฟุ้ง ว่าตัวสำเร็จแล้ว พวกที่ได้เห็นหนอ แบบหลังนี่มีมากเลยครับหลวงพ่อ แล้วคนพวกนี้ก็จะมาคุยอวดกัน หารู้ไหมว่าที่อุดอวดกันน่ะของเทียมทั้งนั้น เอาละทีนี้เธอเห็นความสำคัญของปัญญาแล้วใช่ไหม เห็นหรือยังว่าแสงแห่งปัญญานั้นสว่างกว่าแสงอาทิตย์ และแสงจันทร์ แสงอาทิตย์ส่องสว่างเฉพาะกลางวัน ส่วนแสงจันทร์ส่องสว่างเฉพาะกลางคืน แต่แสงแห่งปัญญาสว่างไสวตลอดกาล ทำให้เราเห็นความจริงได้แม้อยู่ในที่มืด